เรือนี่ก็ยังอันนั้นอยู่ โอ้ม โอ้ยโอ้ยเฮีย กัดไม่โดน
ไซส์เดียวกันเลย
เออใช้เดียวกันเห็นแม่แล้วนะ
เดี๋ยวป้าดูวันนั้นหนูดู
เห็นแล้วมันตามมา
ว่าออกมันว่าง อยู่ตรงไหน
คือ คู่ขวง
เมื่อมีเครื่องนอนเนี่ยปลามักจะกัดเอง
อ่า
เขาเรียกว่าของไม่อยู่ หางยาวไปนะตียาก ผูกให้มันสั้นกว่านี้
ได้อยู่
หางยาวไปนะตียาก
เอ้ยมัวแต่คุย
สวิงไหมที่ยก
ยกเลย
ยกลองดิ้นเนี่ยลองดิ้นยกลองดิ้นอันตรายเดี๋ยวสวิงตัดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวยกออกก่อน เดี๋ยว นี่เลยค่ะ แต้มแรกของน้ำฝนมาแล้ววันนี้ เดี๋ยวยกออกก่อน เอาออกจากสวิงก่อน ไม่มีทางหลุดแน่นอนทะลุกระโหลก ใช้ประมาณ 6-7 ขีด เดี๋ยวหาแต้มต่อไปกันค่ะ
อุ๊ยนี่ไง ว่าแล้วแถวนี้มันมี ต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้มแบบนี้มันชอบมีตัวครับ ไม่ใหญ่ แต่ก็ พอได้ทอดอยู่ ไม่ต้อง ตึงดึง โอเคฮะตามหาแต้มต่อไปครับผม อุ๊ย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  โดนแล้วจะไม่ใหญ่ ใช่กระสูบหรือเปล่า กระสูบ โอ้ยเล็กจน คิดว่าไม่ใช่กระสูบครับ เอาไหมตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้เราจะ ปล่อยมันไปแล้วกันครับ ตามหาแต้มต่อไปครับผม ปลาอะไร กระสูบโอ้กระสูบน้อย ตีปลากายครับ เห็นปลากายขึ้น ตีไปกระสูบกัด ตามหาแต้มต่อไปครับผม
อุ้ย แล้ว นี่แม่เปิดกล้องหรือเปล่าวะเนี่ย อู้ โอ้โห แม่เปิดกล้องโอ้โห โอ้ย
สายเปื่อย บอกแล้วมันขึ้นสายใหม่ โอ้เสียดายเลย
โอ้ย โอ้ยทุกคน
โอ้ย ตกใจหมด ทะลุเกือบทะลุ กำลังจะไกลกลับไปที่รถครับ ได้เพิ่มอีก1แต้มครับผม โอเคฮะตามหาแต้มต่อไปครับผม